รถยอดฮิตขายดีตลอดกาลค่ะ วันนี้พามาเปิดคลังอีกแล้วสำหรับใครอยากได้ SUV ที่เป็นสไตล์ยุโรปคือเจ้าคันนี้เลยค่ะ Mazda CX-5 วันนี้นะคะโบมัดรวม CX-5 ที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยนะคะมีมารวมให้ตรงนี้แล้ว บริเวณกระจังหน้าโลโก้ Mazda จะมีกระจกเคลือบแบบนี้นะหรือเราเรียกเขาว่าระบบ i-Active Sense คือเซ็นเซอร์ช่วยกะระยะด้านหน้านะหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณขับรถตามคันข้างหน้าไป คุณจะเปิด Cruise Control ล็อกความเร็วเอาไว้ที่เท่าไหร่ก็ตาม เมื่อคันด้านหน้าของคุณขับที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้าคันนี้นะคะจะสั่งการชะลอรถและหยุดตามคันหน้าโดยทันที เจ้าคันนี้มากับเครื่องเสียง Bose CX-5 นะคะทุกคนคะทุกคันนะคะจะเป็นเครื่องเสียง Bose หมดถ้าเป็นตัวท็อปแบบนี้นะคะ วันนี้จ่ายแบบรถญี่ปุ่น แต่ได้ออปชั่นแบบรถยุโรปราคาหันกว่าป้ายแดงนะคะถึง 1 ล้านบาท
pcccar รถสวย ไลน์แอท @pcccar.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับโบอีกแล้วกับที่นี่ที่เดิมค่ะเต้นรถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนค่ะวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าในบรรดา SUV นะคะจากประสบการณ์การเป็นเซลล์ขายรถมานะคะกว่า100คันเนี่ยในบรรดา SUV ในบ้านเราค่ะ ที่ต้องบอกว่าคนหาซื้อมือสองเยอะที่สุด และลูกค้าก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าพี่จะซื้อรุ่นนี้พี่ต้องซื้อมือสองนี่แหละเพราะอะไรเพราะอย่างแรกเลยค่ะคันนี้เป็น SUV ที่จ่ายแบบรถญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนแต่ได้ออปชั่นแบบรถยุโรปค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วยเบรกด้านหน้าหลังคาสลูปเครื่องยนต์ดีเซลและที่สำคัญนะต้องบอกว่าเจ้าตัวคันนี้เนี่ยมีระบบช่วยเบรกด้านหน้ามาให้พร้อมเลยค่ะพูดขนาดนี้แล้วจะเป็นตัวไหนไม่ได้เลยคือเจ้าคันนี้เลยค่ะ Mazda CX-5 วันนี้นะคะโบมัดรวม CX-5 ที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยนะคะมีมารวมให้ตรงนี้แล้ว ทุกคนต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเจ้าตัว CX-5 ขออธิบายคร่าวๆก่อนว่าใครที่เป็นสาวก CX-5 หรืออยากจะได้ CX-5 ทุกคนจะรู้กันดีอยู่แล้วค่ะว่าถ้าเป็น CX-5 เขาจะมีทั้งหมด 2 ตัวและ 2 เครื่องยนต์ด้วยกันค่ะ Mazda เนี่ยขึ้นชื่อเลยในเรื่องของช่วงล่างนะตั้งแต่ Mazda 2 ค่ะ Mazda 3 Mazda CX-3 และมาถึง Mazda CX-5 CX-5 ในตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวรองท็อปสุดเลยค่ะของ SUV ใน Mazda รองลงมาจาก CX-8 นะคะสำหรับหน้าตารูปโฉมบอดี้และดีไซน์เนี่ย CX-5 ตัวนี้จะมีเครื่องยนต์ทั้งหมด 2 ตัว และเราก็มีเครื่องยนต์ทั้งหมด 2 ตัวให้คุณได้เลือกกัน ก็คือเครื่องยนต์แบบเบนซินนะคะที่เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ หรือจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะที่เป็นขนาดเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะวันนี้ก็มีทั้ง 2 ตัวให้ได้เลือกกัน และในบรรดาเครื่องยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินก็จะมีทั้งหมดอยู่ 2 ตัวเหมือนกันค่ะ ก็จะมีตัวรองท็อปและตัวท็อปวันนี้เราก็มีอีกเช่นเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าวันนี้ถ้าคุณอยากได้ CX-5 นะคะคุณต้องดูคลิปนี้และก็ต้องที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นเลยค่ะเอาละค่ะคราวนี้เดี๋ยวโบพาทุกคนมาดูหน้าตานะคะ รูปลักษณ์รูปโฉมของเจ้าตัว CX-5 ที่โบกล่าวถึงกันนี้ก่อนดีกว่าค่ะมาดูกันที่ตัวแรกเลยสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะตัวนี้ค่ะคือ Mazda CX-5 2.0 SP ค่ะ เหมือนที่เกริ่นไปในช่วงของต้นคลิปนะคะ ว่าในบรรดา CX-5 เนี่ยถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวเหมือนกันก็คือตัว S และตัว SP ค่ะ ตัว SP ดูยังไงนี่เลยค่ะทุกคนค่ะ บริเวณกระจังหน้าโลโก้ Mazda จะมีกระจกเคลือบแบบนี้นะหรือเราเรียกเขาว่าระบบ iActive Sense คือเซ็นเซอร์ช่วยกะระยะด้านหน้านะหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณขับรถตามคันข้างหน้าไป คุณจะเปิด Cruise Control ล็อกความเร็วเอาไว้ที่เท่าไหร่ก็ตาม หากคุณล็อกความเร็วไว้ว่าให้ตามคันข้างหน้าในระยะนะคะที่อยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเมื่อคันด้านหน้าของคุณขับที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้าคันนี้นะคะจะสั่งการชะลอรถและหยุดตามคันหน้าโดยทันที คราวนี้มาดูเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะเป็น Mazda นะคะเป็นตัว CX-5 เป็นตัว 2.0 SP ดูยังไงนี่ ด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีบอกเห็นปะ ด้านหลังจะไม่มีตัว D บอกนะคะ ตัวนี้เป็นตัว SP หรือว่าตัวเบนซินนั่นเองทุกคนนี่เดี๋ยวโบเปิดให้ดู คันนี้เนี่ยเหมือนที่บอกไปว่าถ้าคุณจ่ายในรถที่เป็น รถญี่ปุ่นในบรรดามือสองนะราคาประมาณ 6-7 แสน แต่วันนี้คุณได้ออปชันในรถสไตล์ที่เป็นรถยุโรปกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วนี่ประตูหลังไฟฟ้านะทุกคนนะสามารถเปิดปิดได้โดยรีโมท สามารถเปิดปิดได้คนขับด้านหน้า และยังสามารถเปิดปิดได้จากข้างหลังอีกทุกคนค่ะนี่เลย เจ้าคันนี้มากับเครื่องเสียง Bose CX-5 นะคะทุกคนคะทุกคันนะคะจะเป็นเครื่องเสียง Bose หมดถ้าเป็นตัวท็อปแบบนี้นะคะ ก็คันนี้นะทุกคนนะเลขไมล์แสนต้นๆค่ะ แต่สภาพรถคือยังใหม่มากๆ เดี๋ยวพามาดูด้านนี้กันทุกคนดูดิ เห็นปะถ้าส่องในรถนะเลขไมล์แสนต้นก็จริงโหแต่แบบ เห็นปะเบาะคู่หน้าไฟฟ้าช่วยเบรกด้านหน้าทุกคนค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวระบบ iStop นะคะเซ็นเซอร์รอบคัน navi มีให้หมดเลยสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ และคันนี้พิเศษมากๆเลยด้วยความเป็นตัวท็อปของเขานะคะ วันนี้ใครที่เป็นเจ้าของคันนี้กับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จำไว้เลยนะ ตัวนี้เป็นตัว 2.0 SP เป็นตัวท็อปสุดแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียนคันนี้คือ 150 นะคะทุกคนคะทะเบียนคันนี้ราคาปกติ 727,000 ใครมาจากคลิปนี้เอาไปเลยโปรโมชั่น 699,000 บาทสำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.0 SP ใครอยากได้คันนี้ทักมาเลย มาดูกันที่คันที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะโบก็เลยพาทุกคนมาดูกันต่อเลยสำหรับเจ้าตัวเครื่องยนต์ดีเซล หลายคนบอกเอ๊ะแล้วดีเซลดูยังไงนี่เลยทุกคนเห็นปะดีเซลก็จะมีสัญลักษณ์ตัว D สีแดงๆแบบนี้ เพื่อเป็นสิ่งที่บอกว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ดีเซลเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมดอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือตัวท็อปกับตัวรองท็อป ถ้าตัวรองท็อปเขาจะเรียกว่า 2.2 XD คือคันนี้จะเป็นตัวรองท็อป แต่ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมี 2.2 XDL เดี๋ยวพาไปดู XDL พาดู XD กันก่อน ข้างหลังเหมือนเดิมค่ะนะคะประตูหลังยังคงเป็นไฟฟ้ามาให้แม้กระทั่งตัวรองท็อปทุกคนดิปะ เหมือนกันค่ะ ข้างหลังบอดี้ข้อดีของ CX-5 ที่โบรู้สึกว่ามันเป็น SUV ที่ค่อนข้างอเนกประสงค์ก็คือทุกคนเห็นปะข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นเบาะที่เขาเรียกว่าเป็นเรียบแบบนี้ และถ้าเกิดสมมติวันนี้คุณต้องการขนของคุณสามารถพับเบาะเรียบได้แบบนี้ คุณสามารถที่จะพับเบาะแนวยาวได้แบบนี้ เอาผ้ามาปูนอนได้แบบนี้เลย อันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะสำหรับ SUV คันนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นตัว XD ก็จะเป็นตัวรองท็อป แต่ก็ให้ทุกอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันต่อสำหรับตัวรองท็อปนะที่โบบอกกันว่าท็อปกับไม่ท็อปดูยังไง เหมือนกันเลย เมื่อกี้ตัว SP คันนู้นข้างหน้าจะมีกระจังหน้าที่เป็นเคลือบโลโก้ใช่ไหมเขาเรียกว่า iActive Sense แต่อันนี้ถ้าเป็นตัวรองท็อปก็จะไม่มี ก็อย่างที่บอกค่ะ ใครที่รู้สึกว่าต้องจำเป็นไหมสำหรับการช่วยเบรกด้านหน้า ถ้าจำเป็นไปตัวท็อป ถ้าไม่ได้จำเป็นกับราคาที่ถูกกว่าอยู่ประมาณหนึ่งก็มาตัวรองท็อปก็ได้ทุกอย่างเหมือนกัน เครื่องยนต์เดียวกันบล็อกเดียวกันนะคะ ระบบช่วงล่างทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่ว่าเป็นท็อปกับรองท็อปก็คือเทคโนโลยีตรงนี้แหละเขาเรียกว่า iActive Sense ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะทุกคนค่ะเครื่องยนต์ดีเซลเป็นตัว XD ก็คือเป็นตัวรองท็อปสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้จัดโปรให้พิเศษเหมือนกันจากราคาหน้าป้ายคันนี้อยู่ที่ 757,000 บาท วันนี้ใครมาจากคลิปนี้เอาส่วนลดไปเลย 30,000 บาทนะทุกคนนะ 30,000 บาทเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ 727,000 บาท และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากได้เครื่องยนต์ดีเซล แต่ถ้าเกิดสมมติคุณซื้อ CX-5 คุณจะรู้อยู่แล้วว่าดีเซลของ CX-5 เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่บางทีเนี่ยหลายคนเขาจะรู้ว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อน แต่มันไม่ได้ดูแลยากนะ แต่เพียงว่าต้องเข้าใจระบบรถของเขา วันนี้ใครซื้อกับเราทุกคันในคลิปนี้มีให้เลยสำหรับ warranty เครื่องยนต์เกียร์และเบรกนะคะศูนย์ Mazda ทั่วประเทศ อยู่จังหวัดไหนก็เข้าศูนย์ได้ค่ะนะคะนานสูงสุดถึง 2 ปีเต็มกันเลยทีเดียวค่ะถัดมาอีกหนึ่งคันค่ะ อันนี้เป็นดีเซลตัวรองท็อป วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวดีเซลที่เป็นตัวท็อปกันบ้าง ตัวนี้คือ Mazda CX-5 2.2 XDL เห็นไหมคะทุกคนคะ พอเป็นตัวท็อปของดีเซลเนี่ยเขาก็จะมีนี่เลย เห็นไหมกระจกเคลือบโลโก้แบบนี้ค่ะนะก็เป็นเทคโนโลยี iActive Sense เหมือนกัน คราวนี้เดี๋ยวลองมาดูความแตกต่างนะระหว่างตัว XD กับ XDL มาดูรอบคันกันต่อนะคะทุกคนค่ะ คันนี้เป็นตัว XDL เป็นตัวดีเซลเปิดเข้ามาด้านใน นะทุกคนจะเห็นเลยค่ะ สิ่งที่มีเพิ่มเติมให้ก็จะเป็นหลังคาสลูปตัว XD เมื่อกี้ไม่มีดีเซลจะมีตัว XDL จะมีให้ มีหลังคาสลูปให้ มีระบบช่วยเบรกด้านหน้าให้ก็คือ iActive Sense แต่ราคาก็จะแรงกว่าตัวที่เป็น XD อยู่แล้ว นี่ เห็นไหมคะประตูหลังยังคงเป็นไฟฟ้าเหมือนกันคันนี้มีถาดรองด้านหลังให้ด้วย เห็นปะพอเราไม่มีแผ่นปิดสัมภาระเนี่ยแล้วเวลาเราพับเบาะเรียบเราจะเห็นภาพชัดมากเลยนะว่าเวลาถ้าคุณซื้อ CX-5 ไปแล้วคุณต้องใช้งานในเรื่องของการขนของเนี่ย คุณสามารถพับเบาะได้แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวโบปรับให้ก่อนนะ คุณสามารถที่จะพับเบาะได้แบบนี้เลยเห็นปะมันจะกลายเป็นพับเรียบแบบนี้เลยทุกคน ถ้าใครกลัวเปื้อนเวลาขนของคุณสามารถเอาผ้ามาปูทับได้ แล้วคุณก็สามารถขนของได้ คุณสามารถที่จะขนของได้ คุณสามารถที่จะนอนได้ คุณสามารถที่จะใช้รถคันนี้เป็นอเนกประสงค์ได้ทุกๆอย่างเลย แต่อย่าลืมว่าวันนี้คุณซื้อ SUV นะ แต่คุณได้ความอเนกประสงค์ขนาดนี้ เอาละค่ะสำหรับใครที่อยากได้ CX-5 และต้องบอกว่าติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนี้เดี๋ยวโบพาทุกคนไปดูโปรโมชั่นกันดีกว่าว่า CX-5 วันนี้โบมีโปรอะไรให้บ้างนะ อย่าพลาดนะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครเนี่ยที่มองหา CX-5 อยู่และติดตามโบมาจนถึงท้ายคลิปนี้โบบอกเลยทุกคนวันนี้ ถ้าคุณหา SUV สักหนึ่งคันตอกย้ำความคุ้มค่าสำหรับการซื้อ CX-5 มือ 2 วันนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่าออกห้างทุกคันนี้นะถ้าเป็นตัวเบนซินออกห้างจ่ายแน่นอน1.5 ล้าน วันนี้มามือ2เหลือ 600,000 ปลายเท่านั้น ถ้าใครซื้อตัว XDL วันนี้จ่ายแน่นอนค่ะป้ายแดง1.7 ล้านถึง1.8 ล้านวันนี้คุณจ่ายแค่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นราคาหายไปกว่า 1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ตอกย้ำเลยค่ะว่าถ้าวันนี้คุณซื้อ CX-5 คุณต้องซื้อมือ 2 ถึงจะคุ้มค่า และคุณจะยิ่งคุ้มค่ามากกว่านั้นหากวันนี้คุณอยากได้ CX-5 ต้องมาจากคลิปนี้เท่านั้น ต้องราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นค่ะ เพราะวันนี้ค่ะ CX-5 ของเราทุกคันไม่ว่าจะคันไหนก็ตาม เรามี warranty เครื่องยนต์เกียร์เบรกกล่อง ECU นานสูงสุดถึง 2 ปี ที่ศูนย์บริการ Mazda ทั่วประเทศ และที่สำคัญทั้งหมดนี้วันนี้ซื้อป้ายแดงไปล้านซื้อมือ 2 ราคาประหยัดไปกว่า 1 ล้านบาท และยังออกรถเริ่มต้น 0% ได้เลยค่ะเอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจ CX-5 ในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามโบต้องบอกก่อนเลยค่ะ ว่าสำหรับเดือนนี้เท่านั้นค่ะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้อยู่จังหวัดไหนก็เซ็นไฟแนนซ์ได้นะคะ ทุกคนค่ะออกรถเริ่มต้น 0%ฟรีประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกนะคะ 200 รายการที่ศูนย์บริการ Mazda ทั่วประเทศสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อในคลิปนี้ได้เลย สามารถติดต่อตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลย อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่หา CX-5 อยู่ต้องราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ